Razor นะ ใส่ artifact เป็น Gladiator 2 Wave 5 2 ใส่ Gladiator 4 ก็ได้นะ พูดถึง ถ้าหาได้ แล้วก็ใส่อาวุธอันนะให้มันเติม damage ให้เวลาสลับตัว จากเดิมมันจะประมาณ 1,798 ถ้าสับอย่างนี้ ก็กลับไปดูใหม่เป็น 1,900 เติม damage ให้แป๊บหนึ่ง แล้วก็ใช้ไฟ 2 ไปบวกไอ้นี่ บวก damage 20% 25% ลดติดน้ำแข็ง นี่ลองกับกระสอบทราย จะได้เป็นสายตีสด
Guoba, get them! Go, Barbara, go!
ตี3ทีแล้วก็ dash cancel animation ไว้ ผมลืมบอกอาวุธ ใส่นี้ ดาบครับ ใช้ได้อยู่แหละ มันหาได้ง่ายๆแรกๆ แล้วก็ขัดเกลา2